โอเคนะก็สำหรับผมนะครับ ก็ห่างหายไปเดือนหนึ่งนะครับ ก็มันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ผมก็เลย อ่ะ หาเวลามาอัดเกมนิดนึงก็แล้วกัน ก่อนเปิดเทอมอ่ะ นะครับ ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Code:Valkyrie นะครับ ก็ผมก็เล่นจบแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามนะทำไมภาพเกมมันกากนะครับ ผมปรับ low เองครับ ไปเริ่มมาเลย ก็ผมจะทำ speedrun นะครับ เพราะว่าไม่เชิง speedrun หรอกก็วิ่งผ่านมอนอะง่ายๆ เพราะผมคิดว่าน่าจะอัดสักอีกเกมหนึ่งแล้วก็ไปลงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เอาเกมนี้มาดูกันก่อน เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างภาพ low แล้วก็ภาพ ultra นะครับ รู้สึกว่าจะรองรับการ์ดจอ NVIDIA ด้วยนะ สุดยอดเกมที่อะไรก็ไม่รู้ มายัง ฮัลโหล นานี้ What มึงโหลดเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ ก็อย่างนี้ครับ ก็ดูมันกากแค่ไหนครับ ภาพ เดี๋ยวนะ ลืมปรับหนึ่งต่อหนึ่งนะเนี่ยนี่ไงหนึ่งต่อสองอย่างด้วย มันต้องปรับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ภาพจะได้คมชัดตรงนี้เนี่ย เอาเฮียมันปรับไม่ได้อะมันต้องปรับหนึ่งต่อหนึ่งได้สิ เมื่อวานยังเล่นอยู่เลย อย่างวะ อ่านี่ไง นะครับ ก็จะชัดขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับถ้าจะเปิดโลนี่คือเอ้ยเปิดเปิดไฮดิจะเปิดไฮให้ดูแล้วกันชึบอันตราแล้วก็ภาพหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็จะอย่างนี้เลยครับ มันก็จะแหลกเลยครับ ตามที่เห็นนะครับ สุดสุดเอาละปรับโลอะไรเหมือนเดิมแหละปึ๊บก็นะครับเกมนี้นะครับ ต้องทำการมีเดียมได้ไหมวะ เก็บเงินที่สู้กับ monster นะโอ้ลืมปรับหนึ่งต่อหนึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ยเออปรับละต้องสู้กับ monster นะครับ ถึงจะได้เงินมานะครับ แล้วก็ต้องออกจาก area นะครับ เพื่อทำการให้ได้เงินนะครับ เนี่ย ยิงไอ้พวกเนี้ย จะได้เงินมา เพื่อไปปลดล็อก เอ่อ ภาพ ซี จี นะครับ ผมจะทำการ speedrun ไงเลยไม่เก็บล็อกพวกเงินเนี่ยก็วิ่งมาแบบไม่สนใจโลกเลยนะครับ วิ่งไปเลยครับ วิ่งแบบ แล้วก็โดดลงนี่นะครับ ปึ๊บวิ่งไป โอ้เฮียตกตกเดี๋ยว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 โดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้น ตีแรงจังวะ ต้องต้องต้องโดดขึ้นอ่ะต้องโดดขึ้นละ อ่า ทุกกองไฟนะครับจะเป็นการ เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็โดดลงไปเลย อย่าเลยนะอย่าเลยนะอย่าเลยนะขอร้องขอร้อง โอเค ฟึบจุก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  วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าวเฮียเอือ ครับก็อย่างนี้เห็น ก็ ถ้า speedrun วิธีเล่นผมก็ เอาไปใช้ได้นะ โหลดนานอีกแล้ว โอเคมา speedrun speedrun เราต้องทำ speedrun ให้ได้ วิ่ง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  โอ้ยมันดักหน้าอย่างนี้ไม่เอาสิไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออโดนไปถึงจุกจุกจุก ตามมาเซ่ตามมาเซ่ตามมาเลยโดด แล้วก็ขึ้น ขึ้นเอ้ย กระตกกระตกกระตก ตื้อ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 ดุด ปึ๊บโดดเลยครับไป โดดเลย ลงไป ปึ๊บ อุ้ย จึ๊บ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 โอเค ก็ถ้าอยากจะฟาร์มนะครับก็วิ่งผ่ามาแบบผมก็ได้แล้วก็ วิ่งเข้าตรงกลางตรงนี้นะครับ ปึ๊บ กองไฟนะครับจะเป็นจุด save นะครับก็นี่ มันก็จะวิ่งมา แล้วก็ยิง เก็บเงินตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมปืนนะครับก็จุกจุกได้เหมือนกัน ชุบชุบ ไปสุดวิ่งสุด ชึบโอเค ตรงนี้ก็ไม่ยากครับก็วิ่งผ่าขึ้นไปเลยตรงนี้ก็ได้ชึบวิ่งผ่าไป ผ่าไป ปึ๊บ วิ่งมาฝั่งนี้ จึ๊บแล้วก็อ้อมนิดนึง อย่าอย่าอย่าวิ่งไล่กันอย่างนี้สิ ชืบจุ๊บโอเค จุบจุบโอ้โห โอ้เยอะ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  ไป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 ยาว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  ได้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  อุ้ย เออโดนไปทีนึง โอเคโอเคโอเค ถึงจะ save แล้วจะตายก็ได้ แต่ไม่อยากตายวะ มาดิวิ่งมาวิ่งกันมาวิ่งกันมา speedrun นะแต่ มอนมันเยอะเกิน ดูดกูแล้วมันดูดกูแล้ว เออป้อมยิง <laughs> เออแห้ง นะครับก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็มาตรงจุด save เลยนะครับ แล้วมันจะไปเกิดตรงจุด save ไง ถือว่าเป็นสูตรเล็กๆน้อยๆ แต่ผมแนะนำนะครับ เอ่อ ถ้าเล่นเอาเล่นจริงๆนะ คือควรยิงพวกตัวละครให้หมดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราออกมา เราจะได้เงินเพิ่ม หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณ หนึ่งจุดสอง อ่ะ เลยผมแนะนำว่าให้ยิงพวกตัวละครด้วยนะครับ แต่ผมเล่นอัดไง เลย เพื่อ เล่นหลายเกมด้วย ก็เอาหน่อย ใช้ความใช้ความสุดยอดของเครื่อง ตรงนี้นะครับ ค่อนข้าง สุดอยู่ ป้อมปืนเยอะมาก โอเค โอเค ปึ๊บ ต่อไป ปึ๊บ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 จึ๊บจึ๊บเข้ากลางผ่ากลางไปเลย อ้าย เทคเดียวผ่านเว้ย นับก็อันนี้ก็เป็นคะแนนพิเศษนะครับ คิว คิวบอกชิป โอ้ โกเลมเดินมาหา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดจบของเกมนะครับ ก็คือตรงนั้นนะ ตรงแสงอ่ะ ก็คือเราต้องโดดลงไปข้างล่าง แล้วก็โดนไปนู่น มาไหมมันมาแล้วว่าอะไร ก็เอาเฮียล่วง โง่จริง อันเนี้ย โดดล่วงเองก็มา อ่าที่ผมมาบอกเป็นทริค speedrun อย่างนี้ด้วยก็เพราะอย่างหนึ่งนะ เพราะว่า เพื่อ คุณ ตาย แล้วจะมาเก็บ soul มันเหมือนเป็นเกมเกมนั้นอะ พวก เอ่อ อะไรวะเขาเรียก Sekiro Dark Dark Souls นะครับ มันจะมี soul ที่เราตายตกอยู่นะครับตรงไหนวะไอสัตว์มองไม่เห็นเลย เฮ้ย มาแล้ว เออโดนไปทีนึง ไม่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 คุยด้วย ไม่คุยด้วย ไปเอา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 ไปอย่าบัง แล้วก็โดดมาฝั่งนี้เลยนะครับ ถ้าถ้าจะ speedrun จริงๆอ่ะ ปุ๊บโดนป้อมปืนไปทีนึง ชึบชึบชึบ อย่าบังอย่าบังขอร้องขอร้องขอร้องปึ๊บ เอา gen มา generate มา ปุ๊บ หัวเต็มกำลัง ชึบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจบของเกมนะครับ ก็จะหมดละเหี้ย จะเอาใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะตายละ ก็จะได้เงินมาสองหมื่นนะครับสำหรับ ชนะ ด่านตรงนี้ ก็เป็นทริคเล็กน้อยๆเอามาบอกด้วยนะ เอามาบอกกันไว้ แล้วเราก็จะถูก teleport มาตรงหน้าร้านค้าเสื้อผ้า ครับ ไม่มายังอีกยัง ยัง เออ นะครับ นี่ก็จะจบแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าเสื้อนะครับหนึ่ง ก็สามหมื่นเก้าหมื่นแพงชิบหาย ก็คือเราสามารถมาฟาร์มได้นะครับ ก็คือวิ่งผ่านมาแล้วก็มายิงตรงนี้ เนี่ย คือตรงเนี้ย คือทางทาง ทางหอคอยไง คือวิ่งมาตัดมาตรงเนี้ยก็จะถึงตรงจุดจบเกมไง ถือว่ามาบอกกันแล้วกันนะ แล้วก็นะครับ สำหรับจะเอาเงินที่เราได้มาไปซื้อของยังไง ก็ให้วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่ง ฝั่งเอ่อจบเกมอ่ะ ตรงนี้จะเป็นทางออกนะครับ อ่า ได้พอยเพิ่มหนึ่งจุด หนึ่งจุดสองปึ๊บ นะครับ <laughs> ดูเงินดูเงิน สอง ยี่สิบเอ็ดล้าน เยอะจัดจัด นะครับนี่ก็จะเป็น ซี จี นะครับ ให้ซื้อเอานะครับ แพงแพงบอกเลยว่าแพง อันนี้ก็จะเป็น ซี จี แบบ สาม ดี ราคาสอง สองแสนห้า ฟาร์มกันตาแตกอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดตัวละครนะครับ อันนี้ชุดนี้แพงนะ สองแสนสองอ่ะ แพงยังไงวะ มันก็ไม่เห็นมันอะไรเป็นเลยนะครับ ก็ อ่ะ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ เล่นเกมนี้เล่นเกม เฮ้ย ทำไมแม่สำหรับเกมนี้นะครับ Code:Valkyrie อ่า เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ เกมต่อไป โชคดี บาย
Amazing me, Amazing me 夜空にせがむよ。止めどない想いでたどって諦められずに Amazing me.